ตอนนี้ก็มานอกบ้านกับพ่อใหญ่คือเก่าเนาะจ้า พี่น้องจ้าตอนนี้ก็ได้ อ่าไปรับน้อยๆก่อนพี่น้องเพราะว่า ปกติสาวเดือนก็สิเอามอไซค์นั่นล่ะจ้ะมารับก็ได้แต่ว่า มื้อนี้ก็สิให้พี่พ่อใหญ่พาไปรับ กลับมาก็สิมาตลาดหั้นนะมาซื้อ ซื้อกับข้าวกับน้ำก่อนพี่น้องกับข้าวกับน้ำเบิดแล้วนะคะ ทุกคนเบิดตู้แล้วก็เว้าได้ <laughs> ผักก็เบิดอิหยังก็เบิดล่ะทุกคนค่ะอืม หาซื้อก่อนเพราะสาวเดือนมาเข้าไว้ล่ะ สิไปซื้อก็สิไปซื้อขนมจีนกับอัน ขนมจีนมายำกับปลากอเฮานั่นล่ะที่พลาดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มายำอ่าน้ำปลาร้านะคะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าหรือว่ายำน้ำปลาร้า นะคะแซ่บๆ เฮ็ดน้ำยำดีๆก็แซ่บเด้พี่น้องใส่ขนมจีนนะคะ ทุกคน แซ่บคือเก่าคือเดิม บรรยากาศมื้อนี้บ่ติดคือจั่งเมื่อวานเมื่อวานนี่โอ้รถติดพี่น้องจ๋ารถติด อ่ารถติดแฮง มื้อนี้รถบ่ติดปานใดมื้อนี้อ่าใครแน่บรรยากาศก็คือเว้าแหล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ ครึ้มเดี๋ยวก็แดดนะ แดดๆครึ้มๆนี่ล่ะ <laughs> แดดๆครึ้มๆ มัดผมแน่นจักหน่อยเอาออกจักหน่อยก่อนพี่น้อง แน่นโพด โอ้อันนี้ก็ทันแล้วอยู่บัดนี้ ไฟฟ้ามาเฮ็ดข้างนี้บัดนี้เฮ็ดข้าง before but now อ่า นะ
Hmm?
before make here but now make here
What make here?
electric
Mm, no.
นะ ใจเย็นๆครูบาใหญ่ รถก็แฮ่งหลายอยู่ ครึ้มมาอีกแล้วพวกภูเขา กำลังฮอดหน้าตลาดสิไปรับสาวน้อยก่อนเนาะจ้ะ เบิ่งบรรยากาศนำท้องถนนนะคะนะ บรรยากาศดีดีพี่น้องอืม เดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็โอ้แต่ว่าฮ้อนอยู่แต่ว่าครึ้มมาแล้วพี่น้องนะ ครึ้มมาแล้วทุกคนค่ะพุ่นน่ะ ตกอีกมื้อแลงนี่ ตกโลดยามมื้อแลงตกโลด จะแม่นมันฮ้อนแฮง เออนะครึ้มมาล่ะ ตกมาเลยจ้า อ่า ว่าสิเอาว่าสิไปซื้อหน่อไม้ไปแกงพร้อมล่ะพี่น้องเรื่องของเรื่องก็ไปเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะ มันสิมีบ่หน่อไม้อยากกินซุปหน่อไม้ก็ บ่แห้ง ถ้า ถ้าซุปหน่อไม้หน่อไม้ก็เอ้ย เป็นบางมื้อได้จั่งสิมีพี่น้องบ่มีได้ง่ายๆเด้หน่อไม้เดี๋ยวนี้ ถ้ากินซุปหน่อไม้ บ่ได้กินโดนล่ะ มีแต่แกงบัดนี้ก็สิซุปแล้วบาดทีนี้ ซุปใส่ข้าวคั่วหัวหอมแซ่บๆเนาะจ้ะกินกับข้าวเหนียว อ่ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บคือเก่าพี่น้องนะคะ แซ่บคือเก่าคือเดิม ใกล้แล้วใกล้สิฮอดโรงเรียนสาวนุ้ยแล้วล่ะพี่น้องใกล้สิแวะเข้าไปทางเข้าโรงเรียนเพิ่นแล้วล่ะอ่านะคะมาหับไวอยู่ได้มื้อนี้พาพ่อใหญ่ออกมาประมาณบ่ายสามห้านาทีนะคะบ่ายสามห้านาทีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออขอบคุณเพิ่นนะเพิ่นหยุดให้เนาะจ้ะเออเพิ่นหยุดให้ After you go I go I want go with you.
Yeah.
I go for coffee.
Hmm?
Coffee for customer. After
Mm.
ละไม่ออก
No, no, I wait for spare parts.
อ๋อสิไปน้ำลาวแล้วบัดนี้พี่น้องไปน้ำลาวมาลงมาลงมาท่าสาวน้อยบัดนี้มาหรือยังเนาะสาวน้อยสาวน้อยสาวน้อยออกมายังโอ้ยยังทันได้มาอยู่ไหม Not finish เลย
Mm.
ฮะ
Twenty.
อ่า wait little bit thirty
Mm.
but now twenty okay wait little bit ยังบ่ออกมาพี่น้องเขาก็ต้องท่าอ่าบ่ายสามครึ่งตรงเป๊ะเพิ่นได้เพิ่นจะสิปล่อยนักเรียนนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงสิบแปดนาทีอยู่พี่น้องแล้วมีผู้ปกครองหลายๆคนเพิ่นก็มารอท่าเลยจอดมอไซค์รอลูกนะคะอืมมารับช่วงนี้ก็อยากมารับแต่เว้นแหน่เอ่อพ่อแม่เพิ่นก็ได้เนาะคือจั่งเสาเดือนนี่แหละฝนตกเนาะจ้ะมารับแต่เว้นมารับท่าเลยบ่ต้องมารอแบบว่าบ่ายสามครึ่งจั่งสิมาเป๊ะจั่งซี้ฝนมาเด้พี่น้องลางเทื่อเรามามาท่าจั่งซี้เนาะจ้ะบ่ายสามคันกะว่าฝนสิตกคุณครูเพิ่นก็สิปล่อยนักเรียนออกมาเลยจ้ะอืมบ่บ่ถึงเวลาเพิ่นก็ปล่อยโรงเรียนเพราะว่าเพิ่นเบิ่งแล้วฝนมันสิมาแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็ปล่อยเลยบ่ายสามลางเทื่อเพิ่นก็ปล่อยมาเลยเดะเออคันเรามาช้าก็โอ้ฝนตกห่ำลูกละบาดทีนี้มารับก็รู้ตนรู้ตนลูกละบาดทีนี้พี่น้องเปียกแอะแยะไปนำกันละบุฝนไปละซั่วสิฮอดซั่วสิฮอดหม้องอยู่หม้องเซาค่ะพี่น้องจ๋าเออเปียกเบิดสาวเดือน <laughs> บุฝนสองแม่ลูกพากันบุฝนกลับบ้านโอ้ยหนาวก็หนาวบาดทีนี้มุดเจ้าฝนน่ะนะอ่าฝนหนาวเย็นนี่แฮะเออเม็ดใหญ่บาดทีนี้มุดเจ้าเอ้ย บัดนี้ก็เลี้ยวก็นำทางก็สิบ่เห็นฮอดหุ่งพู้นล่ะสาวเดือนก็ได้เม็ดฝนมันเข้าฝนเข้าตาลางเทื่อก็แสบตาไปอีกโอ้ยมีแต่แนวจะแม่นซาด <laughs> จะแม่นซาดพี่น้องเอ้ยเออนะมีแต่แนวแต่ว่าสาวเดือนเตรียมพร้อมตลอดเลยพี่น้องผ้ากันฝนสองผืนอยู่ใต้เบาะรถมอไซค์นะเซฟไว้ก่อนเนาะจ้ะยามเวลาฝนตกมารับลูกรับเต้าเนี่ยนะคะอ่ามีอยู่มีอยู่อ่ากันไว้อยู่จ้าอืมน้ำกินใส่ขวดนึงน้ำกินก็กันไว้ตลอดน้ำกินเอาใส่หลังเบาะรถมอไซค์ไว้ตลอดเลยอ่ากับผ้าผ้ายางผ้ากันฝนนั่นแหละผู้ปกครองบางท่านบางคนเพิ่นก็มาท่าเอาลูกบ่ทันฮอดเวลาบ่ายสามเรามาแล้วพากันจอดมอไซค์เต็มหน้าโรงเรียนนะคะประมาณนี้นะคะแดดส่องเข้ามาเลยพี่น้องแดดส่องเข้ามาล่ะอันนี้เด็กน้อยเขาคือปล่อยมาเลยจ้ะเป็นบางสั้นบางสั้นเขาก็ท่านได้ปล่อยมีเพิ่งนุ้ยน้อยกับมันลงมาแล้วลงมาแล้วบ่ป๊าดดอกอันนี้คือมางามไปกินกับส้มตำเนี่ยเป็นยังกินกับตำส้มตำมาแล้วบ่มาแล้วบ่โอ้ยังบ่มาอีกยังไม่มาเลยทุกคนป๊าดดอกอันนี้แม่ไปจะไปไปกินส้มตำแท้นี่เด็ดเด็ดเอาไปกินส้มตำก่อนนะหอมแท้นี่เขาจะปลูกข้างทางบ่มีเจ้าของพี่น้องมีอยู่ดอกเจ้าของเขาบ่อยู่โอ้หอมหอมดอกไม้ หอมดี เอาไปกินกับส้มตำแซ่บให้เด้อเจ้า เด็ดอีกจักหน่อยก่อนนะพี่น้องนะ นะคะบ่มีหาดอกยากช่วงนี้ หาดอกยากยากพี่น้องเอ้ยเบิดล่ะ ดอกก็บ่งามเนาะ เป็น เป็นบ้ง เป็นแมงกัด นะ อืม กินกับส้มตำจักหน่อย โอ้โอ้โอ้อ่าบางคนปสองก็หากันลงมาจากห้องพี่น้องนะคะเพิ่งลงมาอ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ